แพท ณปภา เขินหนักดาราหนุ่มสารภาพรักประกาศชัดความสัมพันธ์คืออะไร ซึ่งถือได้ว่าดาราสาวคนนี้มีเสน่ห์แพรวๆและสวยอย่างสาวแพท ณปภา ตันตระกูลนั่นเองที่จู่ๆก็ถูกจับตามองความสัมพันธ์กับนักแสดงกล้ามแน่นอย่างหยวนดราก้อนไฟท์นั่นเอง ซึ่งทั้งคู่หลังจากทั้งหลุดปากต่างแอบชอบแอบปลื้มกันอยู่ ซึ่งล่าสุดสาวแพทก็ได้ยอมเปิดใจว่าถูกเชียร์หนักจนรู้สึกเขิน ก่อนหน้านี้ได้ไปถ่ายรายการด้วยกันก็ยิ้มตลอดที่เขาพูด แต่ไม่รู้ตัวจนพิธีกรรายการมาบอก ที่ผ่านมาไม่เคยรู้เลยว่าฝ่ายชายแอบปลื้ม ยืนยันยังไม่ได้สานต่อแต่อนาคตไม่แน่ แซวฝ่ายชายมาคอมเมนต์ไอจีแต่ยังไม่ฟอลโล่ตนเลย แถมในข้อความก็ไม่มีทักหาขนาดเจอกันไลน์ยังไม่ขอเลย ซึ่งออกตัวว่าไม่ได้งมงายแต่เชื่อหมอดูหลังจากหลายหมอทักว่าช่วงนี้ไม่เหมาะจะมีความรัก ซึ่งตนมองว่าก็จริงเพราะทั้งงานก็เยอะและดูแลลูกรวมถึงแม่อีก จนมาสังเกตว่าพักหลังตนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องหลายๆเรื่องสักทีหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ตัวเองก็ขอทำงานไปก่อน ซึ่งอนาคตก็ยังไม่แน่นอน แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมเลย เอาเป็นว่าเราก็ต้องคอยดูติดตามอนาคตกันต่อไปนะครับผมว่าแพท ณปภาจะลงเอยกับใครหรือเปล่า